네, 어, ครับ ก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ สองพัน สองพันยี่สิบห้า มาเทนคอนเสิร์ต หนึ่งศูนย์หนึ่ง Movement Stunner ครับ ผมเตนล์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ KIMDEAR Diary นะคะ และวันนี้เรามาคอนน้องเตนล์กัน แล้วก็มีเด็กตามมาด้วย ชาดา <laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่โนโวเทล เพื่อนทำห้องเละไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวแต่งหน้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปข้างล่าง แต่ตอนนี้คือฝนตกมาก ดูดิ เพราะอีนี่มาตรงเวลา <laughs> ฝนก็เลยตก ห้องน้ำนะคะ มีทุกอย่างเหมือนเดิม ห้องอาบน้ำนี่ตรงนี้มันสามารถอ่ะด้านคุณเคยเห็นพยูนไหม <laughs> อุ๊ย มันสามารถแบบปิดนี้ได้ ส่วนอันนี้เป็นห้องน้ำฝั่งนี้ก็ปกติไม่มีอะไร
A few moments later.
จ้าดา
มาส่งมาส่งคุณหนู ดูคอนเสิร์ต
<laughs> มีแต่สีม่วงเต็มไปหมดเลยทุกคน หาเพื่อนไม่เจอ ลืมบอกให้ใส่สีม่วงมา ไม่เป็นไร อันนี้ก็โทนได้อยู่ เออ
ยังแอปพอได้อยู่
ได้อยู่ไปเดินข้างในกัน
ได้เหรอ
น่าจะได้นะ ลองดู
Like waves in the ocean and sway the emotions. When the midnight comes, pulling the strings
You know we can be we Making my way with all my hands in the city, turn it loud, we going. You can fool me, got your friends in the back, take it groupie. Sing along to a song, karaoke. Tropical touch looking fancy. You've been talking to you feel like a rumble, I guess you do what I told you to. Call me for a good time, enough for me. Call me on a bad night, enough for me. So open my dashboard, pick up and fast forward. I know what it means, and missing the catwalk. I know how to make a scene, I don't need a crash course. Word is on the street, this is the last call, and I'm down. Oh, I'm down for whatever, I'm down. Yeah, I'm down for whatever, I'm down. Give it to me, give it to me right now. Right now. You just wanna waste my time. You just wanna taste my patience, but you could never take my pride. Well, now you know that I'm just dangerous. Girl, it's dangerous. So, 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 so dangerous. Living in the night, you voice so psycho. Why do I still see your shadow? See your shadow. Don't know what tick tick, feeling dangerous. Come closer, see. I walk in, make the head spin round, scandalous. Talk of the town, fantasize, everybody all starry eyed, sweet as sin. I walk in.
여러분, What's my name? <laughs> 감사합니다. 네, 어, ครับ ก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่ สองพัน สองพันยี่สิบห้า มาเทนคอนเสิร์ต หนึ่งศูนย์หนึ่ง Movement Stunner ครับ ผมเตนล์นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ โอเคไหม โอเค ถ้าใครผมยุ่งมาหาเตนเดี๋ยวเตนจัดผมให้ครับอ๋อเมื่อกี้อธิบายถึงตอนไหนแล้ว movement ใช่ไหมครับ ผ่านกันเลยเลยไหมผ่านผ่านกันเถอะ ก็เดี๋ยวเต้นขอบอก ที เอ็ม ไอ ของเต้นแล้วกัน ที เอ็ม ไอ คือแบบตอนแรกไม่ตื่นเต้นครับ ตอนแรกแบบตอนที่แบบ rehearsal แล้วก็แบบก่อนถึงคือตอนที่ตอน sound check ใช่ตอนที่ sound check ตอนแรกมีล่ามแปลไทยให้ครับตอนนี้ sound check ตอนแรกแบบรู้สึกแบบไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นครับ แต่แบบตอนก่อนที่ตอนที่เต้นขึ้นไปอยู่ข้างบนน่ะแบบทุกคนแบบ แบบอยู่ดีก็แบบตื่นเต้นมากเลยอยู่แบบ ทำไงดี แอล อี ดี เปิดมารู้สึกแบบสนุกมากเลยทุกคนแบบให้ energy เยอะมากตอนแบบ Night Walker ด้วยแล้วก็ตอน On ten ด้วยสุดยอดมากเลยครับเอาไปอ่ะอ๋อลองดูนะครับอ๋อรอแป๊บนึงนะครับ technical problem และคืออันเนี้ยเตนอยากได้ตั้งแต่ตอนเกาหลีแล้วแต่คือแบบทำไม่ทันช่วยเลยแบบเพราะแบบแบบเวลาเขาแบบ tight เกินไปเนี่ยทุกคนอยากได้อันนี้มากครับแต่ตอนนั้นแบบ tight เกินไปเลยไม่สามารถไม่สามารถใช้ได้แต่ตอนเนี้ยเวลามันมีแบบมี flexible หน่อยก็เลยแบบลองที่เมืองไทยดูเลยอย่างเงี้ยครับ <laughs> แต่มันดูช้ามากเลยอ่ะอย่าไปทางนี้นะอย่าไปอีกทางนี้นะครับ ทางนี้ไปเร็วครับหนึ่งสองสามสนุกอันนี้อันนี้แบบสนุกจริงๆนะครับ เหมือนจะให้น้องลีออนมาลดน้ำหนักใช่หวังทุกคนจะชอบนะครับ
I, I just woke up from a dream. If the world was ending, I wanna be next to you. If the party was over and our time on earth was through, all my heart lies when I lie with you. Got stars in my eyes, light the sky for you. I know we won't last, and you know it too. So baby, when it lasts, let me lie with you. Call me crazy, call me foolish, call me every single Of me, you wanna call me? You just better call me. 눈을 감으면 선명해지는 너의 따스함 꿈처럼 포근히 퍼지던 향기도 저 멀리 이름을 불러보다 찬란했던 나의 봄 떠나간 뒷모습만 나의 봄날. 떨림에 젖어 다 전해지네. Stop, baby don't stop. 멈추지 마, baby don't stop. 나만 알아볼 특별한 그 삶 두 번의 지금 baby don't stop. Day by day by day, yeah. 이대로만 가자. Day by day by day, yeah. 이대로 가면 돼. Let's go steady, let's go steady, yeah. Let's go up, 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 steady. Let's go steady, yeah. Get down real smooth, you know. Smooth, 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 smooth. Like twenty, yeah. 가볍게 시도 twenty, yeah. 그저 갈게 날. Let me introduce you to some new things, new things, new things. Bass kick swinging like a Bruce Lee, Bruce Lee, Bruce Lee. Shimmy, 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 booty, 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 booty. 무대 위로 뛸 때 날 앞으로 찔러줘 Bruce Lee. 날아다녀 하루 종일 Bruce Lee. 대로 대충 거칠고 내가 걷는 city 꽤 넓은 octagon. Lay back 뒤로 끌어줘. 빠르기보다는 flow keep it twenty-four. Me dripping that 흘러내려 say In my baggy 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 jeans. In my baggy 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 jeans. In my baggy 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 jeans. 뚝뚝 흘러버려 you know what I mean. Nobody knows how I got here. Nobody cares for my dream. I get high off my lungs and stronger from the blow. So I keep on, keep on.
Keep on with the new heroes. 시작부터 난 정해진 듯이 너를 본 그 순간 멈춰진 걸음, 시선을 뺏긴 사이 마지막까지 억지로 외면해도 더욱 터진 내 질문 모든 적이 끄는 느낌. Let's go, let's just hop on it. 아무 이유 없이 Loving the way you move, Loving the way you move your body. 지금 여기 터질 듯이 커져가는 소리 너에게 닿으면 Baby you shine like a baby you shine like a star. You can got me, got me, got me. You too high, baby, what you doing to me? Baby, dance, dance, dance. Wrap me up in your devotion. It's a bad romance, got my body rocking in slow motion. Every second, every minute, make me wanna celebrate it. Oh, oh, oh. Everything about you perfect, just the way your mama made it. You're the best, you're my first, first place. Sugar sweet in a million ways. Baby, we don't need no reason, baby, we don't need to wait. Let's make tonight your birthday. It's a cold night, look at the stars. Words can't explain. Ocean bright, you like the sky. Got butterfly. Stay my water. Stay my water. So tell me what you wanna take it. I'm your figure, you could pay me naked. Love the way you bust you every painting, yeah. Looking at you, girl, I can't control it.
และครั้งนี้แบบเอ่ออ๋ออ๋อใช่ใช่ต้องถ่ายรูปก่อนลืมเอาโพสท่าไหนดีครับ โอเค อ๋อ อันนี้เป็น ที เอ็ม ไอ นะครับ รู้ไหมว่าแดนเซอร์ของเอาน้องๆแดนเซอร์มาแต่แต่ละประเทศเลยอะครับ ใช่ มีมีแดนเซอร์ของเกาหลี มีคนอเมริกาด้วย มีญี่ปุ่นด้วย แล้วก็มีจีนด้วย โอ้ แล้วก็มีคนไทยด้วย รอบนี้เราเป็น global มากพวกเราแบบ we are the world แบบจับมือกัน We are the world make it a better place ประมาณนั้นครับ เหลือเพลงสุดท้ายแล้ว รู้ไหมว่าเพลงอะไร ไม่รู้เหรอครับเต้นอยากคือชื่อเพลงว่า Waves แต่เต้นอยากจะบอก wave เป็นภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ โอเค เพลงต่อไปคลื่นครับ
Drifting away, as long as it's in your blue. I can change all of my plans if you only let me, let me, let me, let me in your waves. And I know we'll be okay, long as the ocean waves don't break. All I wanna do is spend some time in your waves. What if I stay for days, let all the troubles wash away? So just let me, let me, let me, let me in your waves. In your, in your.
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย
Next day นะคะ วันนี้เพื่อนของเราพามาที่ร้าน
คัตสึคิทเช่น
เมื่อวานนอนไปกี่ชั่วโมง
ได้หลายชั่วโมงอยู
วัน่นี้ชาร์จแบตเต็มแล้ว
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาไปทำกิจกรรมเล็กน้อย ซึ่งกูว่าเพื่อนกูน่าจะด่ากูยับแน่ เพราะว่าอากาศร้อนแล้วก็พาเดินนิดหน่อย ภารกิจต่อไปคือ
ไปไหว้เจ้าแม่ทับทิม
แล้วก็วันนี้พาเพื่อนมานั่งอ๋อตุกตุกไฟฟ้า ที่แบบใช้แอป Move Me กดมาอันนี้ครั้งแรกไม่เคยใช้ก็เออสะดวกสบายดีเวอร์
ไวอยู่นะ
เข้าไปในแอปแล้วก็ไปเลือก แล้วก็จ่ายตังอะไรเสร็จสรรพก่อนขึ้นก็สแกนแค่นี้จบ อากาศเมืองไทยเป็นไงคะ
โอ้โหเรียกว่าเผากูเถอะ
ร้อนมากอะจริงแบบแสบแขนไปหมดแล้วตอนเนี้ย
มันซ้อมตกนรก
เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเอ่อเทศกาลวันเกิด
วันวันเกิดเหมือนจัดแค่วันปีละครั้งวันตอนครั้งเนี้ยเหมือนจัดวันที่สิบเก้าถึงที่ยี่สิบเอ็ด
อ่า แล้วเราก็ตรงพอดีก็เลยมาครับ อากาศร้อนจนกูอยากจะบวชแม่ง
อย่างเมือกอ่ะ
ภารกิจวันนี้ของเราก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ไปไหนสำหรับนี่เป็นไงได้ของกินกลับบ้านด้วยค่ะ บ๊ายบาย